คลิปนี้นะคะเราพามาชมพิมพ์เค้กกลมนะคะ เป็นวัสดุทำจากอลูมิเนียมนะคะ ขึ้นรูปแบบไม่มีรอยต่อเลยนะคะ ก็จริงๆมีให้เลือกทั้งหมด 5 ขนาดแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ก่อนจะเป็นตั้งแต่ครึ่งปอนด์จนถึง3ปอนด์นะคะ แต่ว่าตอนนี้เราเพิ่มขนาดใหม่ขึ้นมาก็คือจะเป็นมินิเค้กนะคะ ขนาด1/4ปอนด์นะ ก็จะเล็กกว่าตัวครึ่งปอนด์ลงไปอีกนะคะ ขนาดแบบกำลังน่ารักเลยนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปอะค่ะ จะมีโชว์ให้ดูนะคะ ว่าแบบขนาดจะประมาณไหนนะคะ คุณสมบัติของถาดตัวพิมพ์กลมอันนี้นะคะ ก็คือจะไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะ ก็คือเค้กเนี่ยอบสุกง่ายแล้วก็ไม่เปลืองไฟด้วยนะคะ สามารถอบเค้กออกมาได้สวย ตามขนาดที่ลูกค้าต้องการเลย แล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ สามารถเข้าอบได้แต่ว่าไมโครเวฟไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวพิมพ์เค้กอันนี้ครึ่งปอนด์ที่โชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นอันนี้1ปอนด์ ก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ร้านครบครันมาเลือกดูได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแบบไม่ได้ถอดก้นนะคะ เป็นขึ้นรูป ตรงขึ้นไปเลย เป็นทรงกลมนะคะ ปากไม่ได้บานออกนะคะ ปากกับก้นตรงกัน อันนี้นะคะ เป็น ไม่มีรอยต่อนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัว1/4ปอนด์ค่ะ ก็จะเล็กๆ เนี่ยน่ารักกำลังน่ารักเลย อันนี้กำลังนิยมนะคะ อันนี้มีขายทั้งเป็นแพ็คแล้วก็เป็นปลีกก็ได้นะคะ แล้วที่เหลือนี่ก็จะเป็นพิมพ์รูปทรงต่างๆนะคะ เดี๋ยวว่างๆจะมารีวิวให้ดูนะคะ ถาดมีหลายขนาดมากนะคะ ยังรีวิวไม่หมดนะคะ